สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาเด้อมาดูกันเด้อสีข้าวกับฟีลาโน่อยู่นี่กระสอบนึงเด้อเนี่ยข้าวเหนียวตรงหน้าสองถุงตรงท้ายถุงหนึ่งนี่วางไว้เนี่ยวางไว้ท้ายเนี่ยไม่น่ามาได้เนาะรอชื่อเขียนชื่อไว้พร้อมแล้วเนี่ยรอเมียมากำเบรกให้ก็ไม่มาสักทีมาเด้อเจ้าของกระเป๋าเอาเข้ามาสีเด้อเนี่ยกระเป๋าใช้อยู่ทุกวันเฮ้ยคิดฮอดเจ้าของกระเป๋าแท้นั่นนะฮัดจะมาคนกำเบรกฮัดจะมาฮัลโหลพาไปหาหมอมาแล้วฉีดยาสองเข็มลองเอลเอลเอลนอนอย่างเดียวหมอว่าระบบมูลอุจจาระสีดำปกติที่นี่รอการพักฟื้นนอนอย่างเดียวตั้งแต่วันฝนตกมันเน่าเกล็ดเน่าก็เลยนอนห่มผ้าให้จ้อยเป็นอย่างมีแต่กระดูกตื่นแม่เวลาฉีดยาบางทีดิ้นแรงแต่เจ็บดิได้เกลือแร่มากินสองซองค่ารักษาสองร้อยสี่สิบบาทมีเงินไปร้อยหกสิบบาทเซ็นหมอไว้แปดสิบบาทอีกกันนะเดือนที่สี่เข้ามีข้าวสีอยู่สามกระสอบสีข้าวขายลำเอาเงินไปให้ค่าหมอรักษาแมวคนไม่ต้องกินนะต้องหาผักต้มน้ำพริกกินกันนะฟื้นไหมอ้าปากไหมอ้าปากไหมป้อนนมเออน่ะลองให้ได้ยินเสียงมั้งไหมกวนกวนกวนลองไหมลองไหมให้ได้ยินเสียงสักหน่อยได้ลองไหมลองไหม <laughs> อีนุ่นก็กำลังดื้อนั่นนั่นแข็งแรงดีจังมีสามตัวอยู่นู่นตัวที่สี่ป่วย กำลังป้อนลมนั่นม่องแมวนอน กำลังหยอดเกลือแร่ ก็ให้เกลือแร่แมวไม่กิน กำลังหยอด นั่นแม่แมวตัวใหญ่ นี่ลูกแมว อันนี้เขายกให้ ก็ให้พ่อมันดูแลเอง พ่อมันก็ไม่มีเงินก็ได้ไปยกมือไหว้หมอ ได้ไปเซ็นค่ารักษาเขาโอ้จะไปไหนแล้วจะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ได้สลิงมาอันนึง เออไม่ต้องไปไม่ต้องไป นอนเถอะนอนเถอะปานเจ้าของแข็งแรงเนาะอ้าว นอนไหม เดินเป๊ะปะก็ลมแย่แล้ว อยากเดินโชว์ที่ ที่ให้เดิน เดินเป็นมาแล้วเดินโชว์ก็ว่า ไม่มีแรงเดินหรอกเดินสามสองเก้านี่ก็ล้มตัวเป๊ะแล้วเจ็บตัว สงสารมัน เดี๋ยวให้มันนอนนะ เดี๋ยวสี่เข้าก่อน ขอบคุณทุกท่านที่กด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดให้กำลังใจแมวน้อยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลนี่คือคนตักข้าวสีข้าวเนี่ย งามบ่คนสีข้าวผมนะ ข้าวเจ้านี้สียาก เพราะมันมี เป็นเม็ดหญ้า ข้าวสองกระสอบ อาจจะได้ประมาณสามโลได้มั้งเนี่ย แล้วก็เข้าไปไม่ค่อยลงเลยเนี่ยนิดเดียว ตะแกรงมันน้อยเราจะเปลี่ยนตะแกรงใหม่ ข้าวเขาก็ยุบเข้าไปมันก็ลงเยอะ คอยเคาะเอาเนี่ย เข้าไปมันตัน มันก็มีมุ่นแน่เป็นเม็ดแน่ เพราะมันไหลมาไว เห็นไหมรูรูเข้าไปมันตัน ตะแกรงมันน้อย ผมว่าข้าวมันมุ่นข้าวมันหล่นสงสัยต้องเปลี่ยนเป็นตะแกรงรูโตๆเอาแล้วตันแล้วข้าวเจ้านี้ตันแล้ว วิธีการตันเราก็เอาไอ้นี่มาลองไว้ก่อน ตัน แกงรูมันเล็ก ถ้าอยากได้ข้าวเป็นเม็ดดีๆกว่านี้ต้องใส่ต้องเปลี่ยนตะแกรงรูโตๆแล้วมันก็จะได้ลงเข้าไปเยอะๆเงี้ยโอ้ยคนสีก็มักกันเนาะ บางคนก็ไม่รู้เรื่องนะเจ้าของข้าว ถ้าใจเหมือนโรงสีใหญ่มันเป็นไปไม่ได้โรงสีใหญ่ตะแกรงเขาตั้งสี่เมตรห้าเมตรนะ นี่ตะแกรงมีอยู่ มีอยู่สามนิ้ว ยาวหกนิ้ว แล้วที่เหลือนี่ก็อย่าไปลักของเขาไว้อัดเข้าไปเลย ลำได้หนึ่งถุงแล้วได้ห้าสิบบาทแล้วครับก็ต้องบด เอาเงินไปจ่ายค่าหมอให้แมว แล้วเจ้าของข้าวเอาเข้าไป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาชมคลิป ขอบคุณมากครับสวัสดีครับหาเงินไปฉีดยาแมวค้างค่าหมอไว้แปดสิบบาทครับ สวัสดีจ้าเด้ขอบคุณค่ะเด้